สวัสดีครับวันนี้ ความจริงของบ้านนอดิกนะครับ ที่เขาชะเมานะครับ ได้ประมาณ 95% นะครับเหลืออีกนิดนึง พอดีลืมเอาเครื่องมือมาวันนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมข้างในเนาะ ครับตามมาครับ ถอดรองเท้าด้วยนะครับ เป็น บานเลื่อนสลับนะครับใหญ่ๆนะครับตัวนี้บ้านหลังนี้เนาะ สลับใหญ่ๆเลย เปิดกว้าง ตอนนี้ก็ลูกค้าก็ติดแอร์เรียบร้อยแล้วครับแอร์ลูกค้ามีแล้วก็ติดเรียบร้อยแล้ว หลังนี้เป็นบ้านนอดิก มีชั้นลอยนะครับห้องใต้หลังคามีบันไดวนขึ้นไปนะครับบันไดวนอยู่กลางบ้านนะครับ ข้างบนก็นอนได้นะครับอุ้ยหลายหลายท่านนะครับ หลังนี้นะครับ2ห้องนอน1ห้องน้ำ1ห้องครัวนะครับ1ห้องรับแขกห้องโถงนะครับ วัสดุเราเลือกใช้เป็น UPVC นะครับ วงกบก็เป็น UPVC นะครับ ลูกบิดก็หรูหรามาเอานิดนึงนะครับเนาะ ห้องน้ำครับเดี๋ยวให้ดูห้องน้ำวันนี้ไฟดับนะครับ
วันนี้ไฟดับ
วันนี้ไฟดับ
เอาเครื่องมือมาก็ทำอะไรไม่ได้
เครื่องมือมาก็ทำไม่ได้นะครับตัวนี้ก็ โอเคเนาะราคาก็พอสมควรนะครับ ทีนี้รีวิวห้องนอนครับ ห้องนอนนะครับ นอนลูกค้า ก็จะเป็นบานกระทุ้งนะครับบานกระทุ้งมีแอร์เรียบร้อยนะครับแล้วก็ ลูกค้าเอาเตียงมาใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ มีผ้าหลุมซ่อนไฟนะครับผ้าหลุมซ่อนไฟ
วันนี้ไฟดับเลยไม่ได้เปิด
วันนี้ไฟดับ ตัวนี้เป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะครับ ตอนนี้กำลังทำความสะอาดกันอยู่เนาะนะครับ ห้องนอน 3.5 นะครับ 3.5 คูณ 3 นะครับ 3 ภายในนะครับ ตัวนี้เป็นห้องครัวนะครับห้องครัว ห้องครัว หรูหรานิดนึงนะครับห้องนี้หรูหรานิดนึงนะครับ วัสดุเป็นบาน PVC นะครับแต่ว่า ให้เขาลงเป็นบานไม้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับห้องครัว ถ้าท่านใดสนใจนะครับ บ้านนอดิกทรงนี้นะครับเป็นกำลังเป็นที่นิยมเนาะหลังคานะครับ หลังนี้เป็นซีแผงโมเนียนะครับ เรามี ไฟให้ตกแต่งให้นะครับตัวนี้แถมฟรีนะครับไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายนะครับ หลังนี้นะครับ สนนราคาที่ 975,000 บาทนะครับ ภายในเดือนมกราคมนี้เท่านั้นนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาเลยในเพจเรานะครับหจกเกษรานอกดาวน์นะครับสำหรับวันนี้จบการรีวิวนะครับบ้านนอดิกร์นะครับ แค่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับ